กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับผม
หยัง
มือนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศเต้นลาที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับพี่น้องครับพาไปบรรยากาศเต้นลาหลังหาดพี่น้องไป ลุย สวัสดีครับสวัสดีแม่ครัวครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมปอดตัวปอดตัวปอดตัวแล้วแล้ว
แย่งข้าตายว่ะ
บรรยากาศครับ เห็นไหมครับบรรยากาศครับเตยล่าครับพี่น้อง อู้แจงข้าตา อ่ะมาเบิ่งว่าผู้ใดสิลงมาเนี่ยครับพี่น้องครับ
ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคน
มาแล้วครับหนึ่งท่าน
สาวน้อยลำเล่นโชว์ใหม่ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับพี่น้อง
มาแล้วครับผม
โชคดีมีชัย สวัสดีครับ
มาแล้วทยอยลงมาแล้วครับผม น้องครับ มาแล้วครับน้องเกมเป็นไงบ้างมัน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 
หามาก
ขา
ไม่ได้สอดแจ้งโดน
นี่ครับมาแล้วครับพระเอกเราครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ น้องเดีย งานเขาแล้วเดี๋ยวผมดีใจลูกน้ำหาแมวก่อนตอนนี้ แมวหลุด
อีหลีบ่นี่
ครับเรียนน้องพอเราน้ำหาแมวกำลังน้ำหากันอยู่ตอนนี้
ไอ้อีหลีบ่นี่ค่ะ
ครับ ตอนนี้พ่อกำลังน้ำหาอยู่จะมาบอกเลยครับ นี่ครับฟังฟ้าใสอุ้ย
โอ้ยเราปวดเท้า
ปะโทษปะโทษปะโทษเดี๋ยวเราถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
ปวดเท้าอีพ่อเราปวด
อ้าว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  หนึ่งสองยิ้ม โอเคไป นี่
อุ้ย
อุ้ยปะทู
จานติ๊กตัวนี้
ปาดเน่เน่โอ้ยสุดเหลียงกูไอ้ตัวลูกกูจะสวยฝาก เอฟ ซี เบิ่งแย่งเลยเด้อพี่น้องเลย โอ้ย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 คือว่าได้ จับ ใบเงินใบค้ำน้ำมูในโลก
พ่อได้สี่สิบบาท
โอ้ตีได้สี่สิบอยู่อุ้ย
ได้สี่สิบบาท
ได้ซ้ำกันก็อีพอเลยลูกเอ้ย มาละ สวัสดีครับพี่ฟอร์ด นี่สัมภาษณ์หน่อยครับพี่ฟอร์ดครับ ผมเป็น เอฟ ซี พี่ฟอร์ดนะครับผมร้องเพลงพี่ฟอร์ดได้นะครับสวัสดีครับพี่สวย พี่สวยนี่เป็นแฟนของพี่ฟอร์ดใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วมึงเลิกกับกูตอนไหน
คุยกันเอาเอง
ผมเป็น เอฟ ซี พี่ฟอร์ดนะครับตะกี้นะครับตอนเพลงอ่าสัญญาฮัก
เขาเป็นแฟนกันนานแล้วจ้าเขาเพิ่งเปิดตัวค่ะ
ผมยังผมรู้ว่าเพลงนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้องครับพี่น้องครับผมเคย
ถอดแล้ว
ผมเคยเคยแกะเพลงนี้ไปร้อง
โอ้ยอย่าไปแกะถอดเศร้าเศร้า
บ่แม่นเว้าให้ฟัง
ตั้งแต่ร้องเพลงไง
แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนร้องไงผมบัดนี้นี่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มายุ่มกันเนาะ
ตั้งแต่บ่เป็น ตั้งแต่มันเด็กก็ยัง
เสียเสีย
ก็ยังจำเนื้อร้องกับอะไร
โอ้ยจับจูดไว้คู่บา อ้าว
ว่าเป็นเดี๋ยวจะของเนาเอง อย่ามาไก่น้ำกูหนี
เพลงนี้กูร้องมาตั้งอยู่ปห้าปหกพุ่นเนาะ
แฟนเขาจะคุยกันสองคน
เออ เอาละครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศหลังเต้ยลาครับพี่น้องครับเข้าไปเบิ่งทางคุณครับเข้าไปไทยทางคุณเด้อ ไทยหลายๆคู่หลายๆคน ครับผม เรามาถ่าย เรามาดูน้องก้อยนะครับ พี่น้องครับ น้องก้อยวันนี้เป็นไงบ้างครับผม เอ้าทักผิดทุกวันเลยอ่ะ
แค่ทักทายนิดหน่อยเอง
อุ้ยน้อง น้องก้อยได้มาอะไรเยอะมากเลยนะตั้งแต่ออกเพลงมาเนี่ย ตั้งแต่ออกเพลงมานี่ก้อยปังมากเลยเนี่ย เห็นไหมหอบมาอะไรทุกวันเลย น้องก้อยไปแต่งหน้าน้องก้อยก็สวยนะเนี่ย อ้าวมันเป็นก้อยตัวนี้
เปิดรวดมันมา
ไป cover กันเลยแบบว่าไทยเอ็ม
อุ้ย
วี ยังเรียบร้อยเลย
แมนแมนค่ะไม่
นี่สาวใหญ่พี่น้อง
สาวฉันใจแตก
ใหญ่ค่ะ
นะฮะ
นางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้ว
อุ้ยว่างันสัมผัสว่าเป็นก้อย
หนากันแมันบ่
อุ้ย
นางเอกไง
บ่แต่งหน้ายังงามเลย สวยครับน้องก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยครับพี่น้องครับ
หลายแต่หลายท่านนะครับวันนี้ก็
คนบ่ได้อยากหย่องเฮาดอกมันอยากหย่อง
สวยมากสวยมาก
อยากย่องอีกผู้หนึ่งกันวะ
ก้อย
ไม่ใช่สวยจริงๆนะ
แต่ละนางเอกผู้ร่อง
หนูร้องมอยขึ้นอยู่
ร้องหันหันหลังใส่กันนี่เอื้อนผิดเลยเด้ อีหลีเดี๋ยวจีไทยอันจีไทยหันหลังปุ๊บแล้วก็ลง
เดี๋ยวสิจับแต่งตัวขึ้นจักมือ
จีลงทั้งหลังว่าใครคือก้อย
แต่ว่าน้องใส่สูทบ่ได้เนาะ
น้องเอฟยังมาบอก
น้องแม่นจะน้องใหญ่กว่าหนูหนู
โอเคครับขออนุญาตไปนำหาแมวน้องเดียก่อน
บ่เจ้าต้องบอก
หมอนึกว่าจะไปนั่งหาโทรศัพท์
น้องก้อยนะต้องบอกว่าหนูขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนค่ะน้องก้อยต้องว่าไอ้ที่
แมนทุกคลิปเลยทุกคลิปเลย เอ๊ บ่ว่างบ่
เอามาไล่ไปแจกอันงานมิตรงานมิต
อ๋อโอเคเอาสวัสดีครับพี่พอนั่น
ที่ไส
เขาเมียนเต้นนี้จากแล้วผมเอาผมก็เอาพัดลมไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เต้นไผ
เต้นเจ้าแล้ว
เต้นไงบ่
เออผมเก็บพัดลมให้เจ้าเลยดิ
อ่า
ผมเอาขึ้นรถไปแล้ว
เอาบ่เป็นหยัง
อ้าวน้องก้อยโอ้น้องก้อยแต่งหน้าโอ้น้องก้อยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับ
ทีมงานของเราก็เตรียมเก็บของเก็บอะไรนี่แหละพ่อเยติกเจ้า
ครับ
เจ้าเก็บของข่อยไปไว้ไส
เก็บพัดลมรถตัวเขามีรถเต้อาจารย์ผมเป็นพลขับเจ้าได้เนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ่งพระเอกฟอดจนพระเอกฟอดจะหมาน
นี่ พระเอกฟอร์ดผมไทยแล้วเดี๋ยวไปนำหาแม่แมวน้องเดียเสียตอนนี้ไม่รู้เจอหรือยัง โอ้ น้องเดีย
หนูหนู
น้องเดียแมวหาย ต้องไปตามหาแมวน้องเดียนะครับ
มึงทำอะไรมึงทำไมไม่เต้นบนเวที
น้องเดีย
มึงไปง้อ
โอ้ย เห็นจังไหนละบาดนี่ มันเลียนไปทางนั้น
บ่ค่ะ
เออ
โอ้หนูไปนั่งหาแล้วค่ะ
เห็นบ่
บ่เห็นเลยค่ะ
อุ้ย
บ่เห็นเลยยังคือใสเยี่ยมเลย
เดี๋ยวที่ไปใส่
อ๋อ
ให้สัมภาษณ์นี่
เป็น
ผู้ใดเป็นคนเปิดโปงเรื่องนี้ ข่อยกุศาห์สิเนียนเนียน
น้ำหา
เห็นเอง
ฮะ
ดมกินพอบ่
ไปหาอยู่
เป็นไงมื้อนี้ลูก
จะ หนาวค่ะวันนี้อยู่เลยหนาวแห้ง
โอ้ยแต่เป็นผู้
อากาศหนาวนะคะ
นี่แหละ
มีภูเขาเมาเทนด้วยนะคะ
พี่น้องพี่น้องครับ จำคำผมไว้นะครับ ถ้าเขาใจเอา ผู้หญิงคนนี้จะเป็นนางเอกในดวงใจของพี่น้องครับเพราะว่าผมมองพูดได้ว่าผิดผมมองไปสามคน ดังทั้งสามคนพี่น้องครับ นี่เลยครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับน้องเขาว่าจะ สิเอาบอจังสิไหมสิสู้บอ สิสู้หรือว่าสิบ่แม่น เรียนเป็นหมอแล้วปัจจุบันเรียนจบไปเป็นครูเลยเลย คิดฮอดครูเผิงเนาะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ครูเผิงจะกลับมา
วันที่เก้านี่ค่ะงานขอนแก่นที่
เหรออ่าในไทยครูเผิงแล้วพี่น้องครับ เอฟ ซี คนไหนนะครับคิดฮอดครูเผิงนะครับพี่น้องครับวันที่เก้าไปให้กำลังใจครูเผิงอยู่ขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็สิ มื้อนี้สิไปบ้านน้องกัน ฟ้าใสกินต้มไก่เออไปบ่ไปบ่
ว่าไปเลยค่ะ
โอ้ไป
ไปขอนแก่นเลยค่ะ
ไปขอนแก่นเลยไปขอนแก่นเลยจังได๋นี่เลยเลยขอนแก่นไป เดี๋ยวพี่น้องครับเป็นศิลปินที่มากความสามารถพี่น้องพี่น้องก็ ยังบ่เขาบ่ทันได้เปิด ล่ำให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้ แต่ว่าพอติ๊กนี่ได้ได้ ได้ฟังแล้ว ได้ฟังลูกเอื้อนลูกยังเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ติดตามใน TikTok แล้วก็ติดตาม ในในในเพจบ่ ในเพจฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับ ผมนี่ถ่ายทุกคนในวงนะพี่น้องเด้อ ผมถ่ายทุกคนในวงนะครับเพราะว่าสื่อโซเชียลนี้ก็คือ เป็นสื่อของทุกคนในวง นะครับผมจะถ่ายทุกคน โอเคพี่น้องครับผมพ่อผู้ใดถ่าย ผมกติถ่าย พี่น้องครับฝากพี่น้องกดติดตาม นิวเจนน้องเดียณัชชาครับไปไปดูคนอื่นบ้างครับ พ่อแล้วมาแมว
พอแล้วจ้า
พ่อขอโทษเด้อพ่อขอโทษพ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อไม่ได้ตั้งใจอ้าวอ้าวอ้าวมานั่งเฮ็ดหน้าบูดอย่างงี้นี่ มึงเนี่ย หิวข้าวเตี้ย โอ้คือไห้ คือไห้ปวดขา เอ้ยทักทาย เอฟ ซี เนี่ย เยี่ยมนี่ พี่น้องโอ้ย เวลาเล็กหน่อยพี่น้องเล็กหน่อยไม่ใช่ละเมื่อย ครับผม
มอบให้ที่นั่นเท่านั้นนะครับ
ครับขอบคุณพอนั่นที่มอบรางวัลน้ำใจให้พอติ๊กมือนี้นะครับขอบคุณครับ
วันนี้น้องเดียก็จะเดินทางไปไหน เอารถมาเองดีลูกพี่ พ่อมาส่ง
เอาเอาเอา เอาปิดคลิปให้พ่อเนี่ย
ว้ายสภาพนี่บ่พ่อ
เอาปิดคลิปเบื้องเนี่ยพ่อมักแกงคนนะพี่น้องครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากฝากเอ็นดูพวกน้องนะคะ
ฝากเอ็นดูนี่มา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 นี่ก่อน นี่หัวหน้าเขา
นี่เขาเซเว่น
อันนี้นิวเจน นิวเจนหมิวอันนี้พี่ใหญ่เขา อ่ะ
ขายให้ยี่บ่
ไปไหนบอก เอฟ ซี ฝากน้องๆนะฝากน้อง
ๆอันฝากน้องๆทีมงานนิวเจนด้วยนะคะ
ๆอ่า
อันน่ะ เชื่อพ่อจะเขาเซเว่น
มิวมิว นี่ น้องมิวจะเขาจะเป็นคนที่เอ็นดูน้องๆสองคนนี้มากเลยนะครับ อ่าเป็นพี่ที่น่ารักมากเลย
เขาไปไล่เซเว่นนะ
เวลาพี่หมิวได้ตังค์จาก เอฟ ซี เขาก็จะมาแจกน้องๆด้วยใช่ไหม เวลา เอฟ ซี ให้เขาก็จะมาแบ่งให้ด้วยนะ ใช่ แต่ว่าทำไมพี่หมิวพี่หมิวไม่เอามาให้พี่ติ๊กบ้างเลยอะ
นี่อย่างอ่ะ
เวลาเขาแจกมาอะไรก็มาแจกพี่ติ๊กด้วย เออ
เข้ามาลำพังมิวกับเอาตัวบอลอด
นะครับเอ็นดูไปครับพี่น้องครับนี่ครับเขารักกันนะครับพี่น้องครับวงเรารักกันนะพี่น้องครับ
ผู้ใดบอกหักกันชื่อไม่แสยาวๆ
ผู้ใดว่าหักกันนี่ยักษ์สีสาบยักษ์สีสาบเป็นก้อนหินเบิด
แม่ฮักแม่
ครับผม
ตีบ่
แม่หักแม่
ครับผมฝากเน่เน่ฝากน้องขิมนะครับแม่มาวันไหน แม่มาเชียร์วันไหนวันไหนแม่จะมาเชียร์
บ่แม่นน้ำคุณบุญบ่ค่ะ
เดี๋ยวเออแต่ละชิชิชิไปถ่ายคลิปแม่ได้ปะไปถ่ายคลิปแม่ได้ปะโอเค
จะบอกแม่ไว้
ครับบอกแม่ว่าพอติ๊กจะไปถ่ายคลิปนะ นี่
เนี่ย
ไม่ได้โว้ยไม่ได้คิดอย่างเด้อโง่
มียังเนี่ย
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องปิดไว้สำนี้นะครับเนาะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องติ๊กเสดิร์ดลำเบิร์โชว์และก็ ทีมงานยูทูบเบอร์ของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ใหญ่มีคิดเงินให้ได้ทองนั่งยองๆทองไหลมานะพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ